โอ้ยตกใจหมด
ไปเลย
เขาบอกว่าโยน
ตัวนี้ตัวนี้ มีลูกมันด้วยเห็นไหม
มีลูกลูกครับเอาเอาเลยลูก มีลูกด้วย
Doe foto met die man anders.
Ik
Zo, maar ik foto met u en dan uh,
ในคลิปหาย
voor hun. Dat is toch leuk als je een foto hebt met hun?
เอาแล้ว
ป้อนเลยครับป้อนเลย
ป้อนเลยลูก
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนยืนเฉยๆอย่าโยน
โอ้
โอ้ยตกใจหมด
No foto?
โอเค โอเค โอเค
อ้าวเร็ว
ให้แม่ให้ก่อน
โอเค โอเค one this one
แม่ ก่อน
you come
มามา
to get the
เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ
อ่าเลยครับ
ตั้งไว้ก่อน
พี่ขอโทษนะขอไปให้
ของค่ะ
ใช้หน่อย
Moeten.
It's good. อ๋อ
Oh yes, thank you.
ได้ ได้
Thank you. Thank you.
เอาไป
Ik was kapot bang.
เอาน้องคิดเอา
<laughs> Dat is een
แม่โยนก่อน
ไม่โยนเอาตั้งไว้ให้มันดีๆ
ไม่ก็แม่มานี่
Ik heb nu foto's met hun.
ขอถ่ายถูกเฮ้ย
อย่าโยนพันนั้นเน่ ตั้งไว้หยิบไม่มันป้อนเป็นนี้
อย่าโยนอย่าโยนมานี่กลัวอะไรฟันก็รอนี่ เออกลัวทำไม
อันนี้กิน
มาป้อนเลยป้อนเร็วนะป้อนพี่วาดก็ได้นะป้อนพี่วาสนานะ เอออย่างนั้นเลย
อืม
มันกิน
เอาป้อนป้อนพี่วาดนะป้อนพี่วาด
เอาค้อนมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วพี่จะได้เก็บคอกช้างแล้ว เก็บเวลาเตรียมตัวกลับบ้านละ
ที่มันกินได้
ได้ครับกินได
กล้วย้
น้องกินได้
ลูกลูกลูก
เอ้
ลูกเออ
ยเอ้ยไหนไหน
ลูก ลูกช้างกล้วยกินกล้วยเหรอ อ่ะกินกล้วย
นู่นลูกช้างนู่นลูกช้างกินกล้วยนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อ๋อ อ๋อลูกช้างกินเอ้ย
เออ
อย่ากลัวสิอย่าวิ่งดิ ยืดเฉยๆยืดเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาหยิบเอาเองเออเห็นไหมนะ
เอา เราไม่ชอบกล้วยแล้วอยากเอาอยากเอานี่แล้วอ่ะ
อ้อยอ้อย
ดู อย่าอย่าอย่ามันเคี้ยวอยู่ มันจะอ้วก
ต้องคุยเลยบ่เนี่ย
ลูก
งาน เอาเร็วรีบให้มันนะ
มันอยากกินยัง เอา
หนูป้อนดีๆสิครับ ไม่ต้องดึงไม่ต้องเกร็ง
ไม่ต้องเกรงหรอก
ยื่นเฉยๆเขาก็หยิบเอาเอง ไปป้อนพี่ไปป้อนพี่ไปป้อนกอย่าไหม
อุ้ย อุ้ย
ป้อนกอย่าไหมครับ
ตัวพ่อตัวไหน
ตัวเล็ก
โอเคไปก่อน
ๆโอเคหนูจะไม่ได้เก่ง นู่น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 โอเคมานี่ครับมานี่มา
เวะ
เร็ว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 
โอเคครับ ไปทางไหน
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
เร็ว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 ไม่ต้องกลัว
ไปทางไหน
มาทางนี้ครับ
เหม็น
ไม่
โอเคครับไปนู่นนู่นไปหาเลยป้อนเลยป้อนตอนไหนก็ได้ป้อนเลยครับ
ไปป้อนเร็ว
อ่าป้อนตอนไหนก็ได้
ตัวไหนอ่ะ
นี่นี่มาแล้วเห็นไหม
อ่าป้อนเลยครับป้อนเลยไม่ต้องก้ลัวเออยื่นให้เฉยๆยื่นให้เฉย
โอ
กินลูก
โอเคพี่ให้
ๆอ่า
ลูก
ยื่นให้เฉยๆครับ
หยิบให้เลยลูก หยิบให้เลย
นี่ตายก่อน
อ่าหยิบเลยลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม อ่าถือ
ปลากอย่ามันฟังป๋าบ้างไหม
กลัวเหรอ
ไม่ชอบกล้วยแล้ว นี่นี่
งานมันเคี้ยวเลยเห็นไหม
อันนี้ ตัวกล้วย
อืม
ป้อนตัว
โอ้ย
ให้ตัวนี้เลยลูก
นู่นไปตัวนู้นบ้างไป
อ่ะคนเก่งไปเลย
แล้วแล้ว หนักไหม ถ้าเราไม่อยาก
นี่ชื่อน้องกอย่าค่ะ
อันนี้กอหญ้าเร็วๆให้กอหญ้าเลย อุ้ย <laughs>
หยิบกินเองเลย
ดีเลยยิบ
กอย่าป๋าให้น้องป้อนป๋าหยิบเลยครับป๋า
หยิบไปคิด
ป้อนน้องได้นะป้อนเลย
โอ้ย
เอาหันหน้ามาไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เร็ว